ภารกิจล่าอาณานิคมของ Proxima Centauri นักดาราศาสตร์ได้ค้นพบโลกมนุษย์ต่างดาว ขนาดเท่าโลก รอบๆ Proxima Centauri หลายคนอาจเคยได้ยินเรื่องราวของดาว Proxima คนครึ่งม้า บี ที่มีลักษณะคล้ายโลก โคจรอยู่รอบ Proxima Centauri ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้กับระบบสุริยะมากที่สุด อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ราว 4.2 ปีแสง ซึ่งตอนนี้มีงานวิจัยชิ้นใหม่ที่ทำให้เรารู้จักมันมากขึ้น Proxima b อยู่ใกล้กับดาวแม่ Proxima Centauri มากกว่าที่โลกเราอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์ถึง 20 เท่า แต่พลังงานที่มันได้รับจาก Proxima Centauri ก็ใกล้เคียงกับพลังงานที่โลกของเราได้รับจากดวงอาทิตย์ ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงมองว่าหากมีของเหลวก่อตัวบน Proxima b มันจะกลายเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตได้ สิ่งที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่านั้นก็คือ ดาวเคราะห์หรือที่เรียกว่า Proxima b ซึ่งเป็นวงโคจรในเขตอาศัยของดาวฤกษ์ เราหวังว่าการค้นพบเหล่านี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังมองไปไกลกว่าดวงดาว นิตยสาร The Spiegel ของเยอรมันได้พิมพ์บทความว่านักดาราศาสตร์ที่ใช้อุปกรณ์ของ European Southern Observatory หรือ ESO ที่มีหอดูดาวอยู่ในประเทศชิลี ได้พบหลักฐานว่ามีดาวเคราะห์คล้ายโลกโคจรรอบดาว Proxima Centauri ดาวเคราะห์ดวงนี้มีพื้นผิวเป็นหินและมีความเป็นไปได้สูงที่สิ่งมีชีวิตจะอาศัยอยู่ได้ Proxima Centauri เป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มดาวฤกษ์3ดวง เรียกว่า Alpha Centauri System ที่ประกอบด้วย Alpha Centauri A Alpha Centauri B และ Proxima Centauri ดาวฤกษ์ในกลุ่มนี้ล้วนเป็นดวงดาวเด่นในนิยายวิทยาศาสตร์ต่างๆ นักดาราศาสตร์ของโครงการนี้ใช้กล้องดูดาวของ ESO ส่องดู Proxima Centauri เพื่อหาการเคลื่อนไหวลักษณะส่ายไปมาของดาวฤกษ์ดวงนี้ที่อาจมีสาเหตุจากแรงดึงดูดของดาวเคราะห์ที่โคจรรอบมันอยู่ Proxima Centauri เกิดจากแรงดึงดูดของดาวเคราะห์ที่มีมวล 1.3 เท่าของโลกเรา โคจรรอบดาวฤกษ์ดวงนี้กินเวลา 11 วัน ในระยะห่างออกไป 7 ล้านกิโลเมตร หรือเท่ากับ 5% ของระยะห่างของโลกจากดวงอาทิตย์ นักดาราศาสตร์ตั้งชื่อดาวเคราะห์นี้ว่า Proxima b แม้วงโคจรของมันจะใกล้ดาวฤกษ์มาก คือใกล้กว่าที่ดาวพุธโคจรรอบดวงอาทิตย์ แต่ Proxima Centauri เป็นดาวแคระแดง คือเป็นดาวฤกษ์ขนาดเล็กที่มีอุณหภูมิต่ำ แสงของดาวฤกษ์ดวงนี้จึงอ่อนกว่าดวงอาทิตย์มาก ทำให้ Proxima b โคจรอยู่ในโซนที่สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ มีอุณหภูมิพื้นผิวที่น้ำสามารถคงสภาพอยู่ได้เช่นกัน แต่ทว่าพื้นผิวดาวเคราะห์ดวงนี้อาจได้รับผลกระทบจากแสงอัลตราไวโอเลตมากกว่าที่โลกเราได้รับจากดวงอาทิตย์ Proxima b อยู่ห่างจากโลก 4.2 ปีแสง แม้ระยะทางยังไกลแสนไกล แต่ก็เรียกได้ว่าใกล้ นาซ่าและองค์การอวกาศต่างๆ พยายามมองหาดาวเคราะห์ที่มีลักษณะพิเศษ คือมีขนาดเท่ากับโลกเรา โคจรรอบดาวฤกษ์ที่คล้ายกับดวงอาทิตย์ และวงโคจรอยู่ในโซนที่สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ วิธีการค้นหาดาวเคราะห์ของกล้องโทรทรรศน์อวกาศเคปเลอร์แตกต่างจากวิธีการแบบ Doppler Effect การค้นหาของกล้องโทรทรรศน์เคปเลอร์อาศัยช่วงเวลาที่ดาวเคราะห์โคจรผ่านดาวฤกษ์เรียกว่า transit ทำให้นักดาราศาสตร์สามารถวิเคราะห์แสงที่ส่องผ่านดาวเคราะห์เพื่อดูองค์ประกอบของบรรยากาศดาวเคราะห์ ดูการระเหยของไอน้ำ หรือสารโมเลกุลอื่นๆที่จำเป็นสำหรับสิ่งมีชีวิต มนุษย์จะมีโอกาสไปเยือน Proxima b หรือไม่ การค้นพบดาวเคราะห์ที่ห่างจากโลกเราระยะทางแค่ 4.2 ปีแสง นับเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นกันมากในวงการดาราศาสตร์ แต่ Proxima b อยู่ไม่ไกลจากโลกเรา แต่การวัดระยะทางแบบนี้ก็อาจสร้างภาพลวงตาขึ้นมาได้ เพราะจริงๆแล้ว ดาวเคราะห์ Proxima b นี้ยังอยู่ห่างไกลมากจากโลกเรา ในปี 2015 ยานอวกาศ New Horizons ของนาซาเดินทางด้วยความเร็ว 84,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเดินทาง 9 ปีครึ่ง จึงไปถึงดาวพลูโต ในฐานะนักท่องเที่ยวคนแรกจากโลกที่ได้ไปเยือน หากยาน New Horizons เดินทางไป Proxima b จะต้องใช้เวลาเดินทาง 54,000 ปี จึงจะไปถึง แต่นักวิทยาศาสตร์และนักธุรกิจชั้นนำร่วมกันจัดตั้ง Breakthrough Starshot Project ที่จะส่งยานอวกาศขนาดจิ๋วที่สามารถเดินทางด้วยความเร็วเท่ากับ 20% ของความเร็วแสง คือราวๆ 215.8 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ก็ยังคงใช้เวลา 20-25 ปี จึงจะไปถึง Proxima b และใช้เวลาอีก 4 ปี เพื่อส่งภาพถ่ายกลับมายังโลกของเรา แต่ถ้าหากยานอวกาศเดินทางด้วยความเร็วเท่ากับ 10% ของความเร็วแสง จะใช้เวลาถึง 50 ปี เพื่อเดินทางไปยัง Proxima b สำหรับนักบินอวกาศที่กล้าเดินทางไปกับยานลำนี้ คงจะเป็นการเดินทางแบบเที่ยวเดียว เท่านั้น คือเที่ยวขาไป แต่ไม่มีเที่ยวขากลับ ในอดีตที่แล้วมา มนุษย์เราเคยพยายามทำโครงการบางอย่าง ที่ใช้เวลาหลายร้อยปี และหลายชั่วอายุคนกว่าที่โครงการจะบรรลุความสำเร็จ เช่น การสร้างวิหารทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นวิหารเทพเจ้าของอียิปต์โบราณ หรือวิหารของยุโรปในยุคกลาง แต่นักวิทยาศาสตร์มีความเห็นว่าโครงการอวกาศเกี่ยวกับการเดินทางระหว่างดวงดาวควรกินเวลามากที่สุดไม่เกิน 50 ปี เพื่อที่ว่าคนที่ทำโครงการนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นยังมีโอกาสได้เห็นความสำเร็จของโครงการในช่วงที่เขายังมีชีวิตอยู่ นิตยสาร The Economist เขียนไว้ว่าสิ่งที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับโลกใหม่ที่เพิ่งค้นพบไม่ใช่สิ่งที่คนเราได้รู้แล้วเกี่ยวกับดาวเคราะห์ดวงนี้ แต่คือสิ่งที่เรายังไม่รู้และความเป็นไปได้ที่ดาวเคราะห์ดวงนี้จะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ รวมถึงความสามารถของมนุษย์เราที่จะหาหนทางเพื่อรู้ในสิ่งนั้นๆ ทั้งๆที่ดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ห่างจากโลกเราถึง 40 ล้านล้านกิโลเมตร แต่ทว่าก็ยังใกล้พอที่มนุษย์เราส่งยานอวกาศไปเยือนค้นหาความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้นเหล่านี้ ถือเป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงความสำเร็จของการสำรวจอวกาศ Proxima Centauri B เป็นดาวเคราะห์ห่างจากโลกเพียง 4.2 ปีแสงเท่านั้น ซึ่งเป็นระบบสุริยะที่ใกล้โลกที่สุดแล้ว นาซาเองเตรียมส่งยานสำรวจไปยัง Alpha Centauri ในปี 2069 ถ้าคุณคิดว่าการที่นาซาวางแผนจะส่งคนไปเหยียบดาวอังคารในปี 2030 นั้นเป็นเรื่องน่าทึ่งแล้วล่ะก็คุณยังไม่รู้ของจริง นั่นเพราะนิตยสาร New Scientist ได้ตีพิมพ์ว่าได้มีทีมงานหนึ่งที่ JPL ได้เริ่มวางแผนสำหรับการส่งยานสำรวจไปยัง Alpha Centauri ในปี 2069 หรือ พ.ศ. 2612 อีกประมาณ 49 ปีข้างหน้า ซึ่งในเวลานั้นจะถือเป็นการครบรอบ 100 ปีของยานอพอลโล 11 ในการเดินทางไปยังดวงจันทร์พอดี โดยยานสำรวจนี้จะพยายามค้นหาสิ่งมีชีวิต หลักฐานของสิ่งมีชีวิตในย่านที่คาดว่าน่าจะมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการมีชีวิตของดาว Proxima b โดยถือเป็นการสำรวจที่ชัดเจนและละเอียดกว่าการส่องกล้องดูดาวจากบนโลก ในขณะนี้เทคโนโลยีที่จะใช้ในการเดินทางไปยัง Alpha Centauri นั้นยังไม่มีคำตอบในตอนนี้ โดยทาง JPL นั้นกำลังคาดหวังถึงเทคโนโลยีการเดินทางโดยจรวดที่พัฒนาไปถึงขั้นซึ่งผลลัพธ์ของการพัฒนานั้นจะสามารถใช้งานได้จริง เนื่องจากระบบ Alpha Centauri นั้นอยู่ห่างออกไปประมาณ 4.4 ปีแสง ยานอวกาศที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเพียง1 ใน 10 ของแสง ก็จะใช้เวลาประมาณ 44 ปีในการไปถึง และคงเป็นเรื่องยากที่แม้แต่คนรุ่นหลังจะมีชีวิตรอดอยู่เพื่อจะดูผลของมัน ยานสำรวจจะยังไม่เดินทางไปถึง Alpha Centauri จนกว่าจะถึงปี 2113 หรือ พ.ศ. 2656 และแน่นอนว่าข้อมูลที่ได้กว่าจะถูกส่งกลับมาก็คงใช้เวลาอีก 4.4 ปี อย่างไรก็ตาม ถือเป็นเรื่องประหลาดที่นาซามีแผนเหล่านี้อยู่ เนื่องจากการถูกตัดงบประมาณ และเหตุการณ์อื่นๆที่แทรกเข้ามา แต่ทางนาซาเองก็พยายามวางตำแหน่งตัวเองในระยะยาวที่การเดินทางระหว่างดวงดาวอาจจะไม่ต้องอาศัยแค่กล้องโทรทรรศน์อีกต่อไป